สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ตอนนี้แม่กับลูกแย่งกันสีเสา ลูกไม่ยอม เอางาสี สีแม่แทน นอนอ้อนแล้ว นอนอ้อนแล้ว ดู ดูเขาทำ ดู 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 แกล้งแม่อีกแล้ว ดู เอา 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 เออ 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 ตูดเท่ากันกับแม่แล้ว คัน คัน ลัด ลัดทางแม่ไม่ให้แม่ไป ลัดแล้ว มาดู อ่ะนอนลง นอนลง เออ นอนอ้อน อ่ะนอนอ้อน นอนอ้อน เออ เอา นอน <laughs> ดู ดูเขาทำ เฮ้ย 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 <laughs> ตา ดู ดูเขาทำแม่เขา เอา เอา มาแต่โรงเรียนดีใจ เอ้า แม่รำคาญแล้ว เดี๋ยวเขาตีเอาเลย เออ เขารำคาญแล้ว เขารำคาญแล้ว นั่น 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 เขาสิเครียด เดี๋ยวเขาสิย่างหนีได้บัดนี้ เครียดว่าเมียสิหนี ให้หลานนอนอ่อนก่อน ให้หลานนอนอ่อนก่อน <laughs> ดู ดู มองมองไปเส้นน้องก็เริ่มหย่อนแล้วนะคะ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เวลาเขาเล่น ฮะ แม่กับขั้นพ่อแม่ อันผู้ลูกก็เอาพุ่น เอาขั้นต่างคนต่างขั้นสีคนละกำว่า โอ้คนขีดน้ำกับเมื่อยล่ะ อือ ไปเข้าคอกไปเข้าคอก หน่อยๆบ่ยอมเลย ไปแล้วดูนะเขาจะไปไหน กล้าไปไกลหรอกครัวอยู่ข้างหน้าสองตัว <laughs> เสียแต่แท้ครัวอยู่ข้างหน้าลัดทางล่ะ ย่านคุ้ย อ่าตัวฉันชอบแม่ <laughs> หัวจุ่มต้นไม้ต้นนี้แล้ว หักอีกคือไดน้อ ถอยพี่ถอย ถอย <laughs> เขาบอกให้ถอยมากกลับมา ต้นไม้ที่เคยสีตั้งแต่เด็กตั้งแต่มาอยู่ สิบปีเก้าปี ชอบมากทั้งแม่ทั้งลูกเลย อาจจะออกกำลังกายจะออกได้ไหมจะได้ถึงสามเก้าไหมนี่ หัวจุ่มกันเอาขี้ตมทากันแล้ว แม่รู้สึกจะรำคาญพี่เลิศแล้วนะ สีตัวไหนก็สีด้วย วิ่งตั้งหน้าตั้งตามาไม่ได้ไปไหนนะมาหาต้นไม้ต้นนี้แหละชอบมากเลย ไปย่างไป คนคุ้มสองกับสามผุน ไปเข้ามาเด้อมาเด้อบ้านเฮามีงานตัวเฮ็ดหยังบ่ไปงานบ้านเฮามีงานเด้ แม่นบ่คือจังคนเต็มวัดเต็มว่าอยู่ ไปไปเฮา
ตามตูดไปเลย
สิไปพร้อมไปยังเรื่องสิเสียไปนั่นไม่ได้ว่าสิหยิบที่ยำแรกอ่ะ
ขับไปยี่สิบสามเออ ไปเก็บ
ไปเก็บห่าน
แม่เราไปเขาไปเก็บห่านตีไปเขาว่าไปเก็บห่านตี
โอ้ข่อยได้บัตรระวงหลายเด้
เออหลายกลับไปวันที่ยี่สิบสามตัวคะแนนยี่สิบสามอะไรเลยยี่สิบสี่ด้วยล่ะ
เอาข่อยลูกสาวข่อยกับเมียข่อยไปเต้นคือเก่า สาวบ่งามดอกกูคือผู้สาวบ่ละบ่ เด้
เบิ่งเบิ่ง
คือหมู
เพิ่นฝ้าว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 น้ำก้นเขา
นะคะน้องเจน
เด้
นายหญิงเจน นายหัวแฟรงค์ขอบพระคุณจ้าสำหรับสติกเกอร์
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวนี่น่ะเด็กหน่อยบ่ทัน
อันเฮียนนี่กี่ข้านอาบน้ำให้ลูกตัว <laughs> แต่ละโตม่อมแม่ม
เด็กหน่อย บ่ได้หาขึ้นรถ ไปหุ่นไปพี่บ่ได้เฝ้าแต่บ้านอย่างเดียว
นั่นแต่ก่อนคือว่าบ่ไปบ่ไปว่าแล้วตัวได้กลับบ้านมือเดียวเปลี่ยนใจเลย
บ่ไปดอกเว้าซื่อๆดอก
เขาก็เยเติงเอ้ย
บ่เสียบ่เสียใบเขาบ่เสียว่าแม่โตนี่
เขาบ่เสียไปเขาว่านั่นถาม
บ่เสีย
คน
เดี๋ยวนี้
บ่เสีย
เฝ้าไว้เขา
บ่เสียว่าพ่อโตสิบ่ไปร้อยไปแต่แท้ล่ะใบเขาอยู่กับไผล่ะ
แม่นบ่อันงาน
เอ็น
เออ
ใบเขาอยู่กับผู้ใดล่ะบ่มีผู้ใดอยู่นำเด้อเขาไปหมดแล้ว
ดูแลเจ้าของแล้วเนาะ
พอคูณเขาก็ไปบ่มีคนมาเฝ้าแล้ว
ดูแลเจ้าของดีๆ <laughs> หนีออกไปอยู่น้ำเพียวละไข่พุ่น
บ่ยากดอกเขามีเขามีองครักษ์อยู่กาแฟ
เพียวละไข่หักลูกน้องที่หยังอยู่ ภาพสะดุดสะดุดแล้ว
น้ำก้นแม่นิโคไปละพุ่นหลามาเอาลูกน้อยแน่ล่ะเพื่อได้เลี้ยงน้ำเพิ่น หลาเอ้ยมาลูกน้อยแน่เพื่อได้เลี้ยงน้ำเพิ่น
ที่เลิศเราอยู่ด้วย
ได้หาเที่ยเอง <laughs> สิไปแล้วพุ่นสิไปแล้วพุ่นเออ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 โอ้โอ้ตอนยังล่ะ
ใส่ ใช่ไหม
โอ้โอ้ตอนยังล่ะเออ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 
เออเออทั่วเอามับมับอยู่ละ
เออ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  เออเออเออเอาเอา
เอาแม่ตายก็ไปจังสัน
แม่ตายก็ยานบัดนี้เอายานหดแม่นิโค
เอา
ห่วงลูกด้วยนี่
บ่เพิ่นห่วงลูกเพิ่น
ยานแม่นิโคเอา ลูกสาวบ่หูยานละพุ่นเอาเลยล่ะเอามาเป็นลูกเฮาเลย
อ่ะแต่กี้ก็คือไปเฮ็ดงานนำกันอยู่
เออ
อ๋อก็ไปจบกันสิ
ลืมกินกันละหวานั่น ลืมกินกัน
โอ้ที่มาลอยกินนมเขาจะได้บ้านมีน้ำ
ซื่อๆ
บ้านได้พ่อเดือนเลยหาเทียนั่น
ลองสัมผัสเพิ่ง
ข้าสัมผัสข้าสัมผัส
มีน้ำบ่ว่าซั่น
เอาแล้วเอาแล้วล่ะข้อเมียไปน้ำเขาละพุ่นเอาว่ามีหมูบันนี้เสร็จบันนี้เอาเสร็จเสร็จบ่ไปบ่ไป <laughs> บ่ไป <laughs> อ้าบ่ไปแล้ว
ไปตั้งพี่ไปตั้งพี่
<laughs> ไม่เขาบ่ไป มาเด้อมาเด้อพี่รถกันไปตั้งพี่แล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่แม่แต่ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ